สวัสดีค่ะโปรปูน ORNNICHA K. Muang Thai Insurance ค่ะวันนี้ก็รอบแรกเหนื่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าตีไม่ on แล้วก็ต้องมา save par ทั้งรอบแบบว่าตีระยะไม่ได้อะค่ะ รอบแรก อากาศหนักแล้วทำให้กะระยะยากขึ้นนิดนึงค่ะ ปกติกรีนจะแบบตกแล้ววิ่งอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็อาจจะต้องกะระยะใหม่ จุดตกใหม่อะไรเงี้ยค่ะ จุดเปลี่ยนมาอยู่ที่หลุม 18อะค่ะ ก็พัตต์เบอร์ดี้ลง รอบหลังตีเข้าไปใกล้แล้วค่ะ แล้วมั่นใจมากขึ้น พัตต์เลยทำให้แบบทำพัตต์เก็บพัตต์ได้หมดเลยใช่มันเริ่มกลับมา <laughs> เริ่มมั่นใจแล้วก็แบบเริ่มตีใกล้ขึ้นอะไรเงี้ย ก็ตีช็อต2ลงไปเลยค่ะ หลุม8พาร์4 125ค่ะเด็ก pitching ค่ะ ใช่ค่ะ ตีจุดตกแบบหน้าธงพอดีแล้ววิ่งเข้าไปลงค่ะ
มัน
ตกใจค่ะ เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าตีออกไปตรงแล้ว แต่แค่แบบ จะ on ใกล้อะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะ on ใกล้แน่นอน แต่ไม่คิดว่าจะไหลวิ่งเข้าไปลงเลย ค่ะ ก็โอกาสมาถึงอีกแล้ว ก็อยากให้ตัวเองแบบทำได้ โดยที่แบบไม่เครียดเล่นกับตัวเอง แข่งกับตัวเอง แบบ ให้รู้สึกว่าเราผ่านจุดนี้ไปได้ ให้ได้ค่ะจุดที่แบบว่ากดดันหรือว่ามอง เกมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบโฟกัสกับตัวเองอย่างเดียวค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เข้ามาดู การแข่งขันกอล์ฟของไทย LPGA ค่ะ ฝากเชียร์ปูปูนด้วยนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกค่ะ <laughs> ที่ได้ เล่นกวนผู้นำแล้วก็มีโอกาสที่จะ ตีได้ให้ดีขึ้น ให้ดีแบบกว่า ค่ะ <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ